วันนี้นะคะจอยอยู่ที่ตลาดริมคลองลำปำจังหวัดพัทลุงค่ะเดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าที่ตลาดแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจมั่งแต่ที่แน่ๆปลาสดมากๆค่ะ สวัสดีค่ะจอยมาแล้วค่ะเสียงเจวเจวมาแต่ไกลค่ะวันนี้นะคะจอยบุกตลาดริมคลองลำปำจังหวัดพัทลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆไปเลยนะคะว่าตลาดแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจมั่งค่ะสำหรับตลาดริมคลองลำปำนะคะเป็นตลาดที่ว่าเป็นแบบวิถีชีวิตชาวบ้านริมคลองลำปำค่ะเพื่อนๆค่ะของที่มีขายในตลาดแห่งนี้นะคะจะเป็นของเกี่ยวกับวิถีชีวิตพื้นบ้านทั่วๆไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของกินตัวเลยนี่นมนี่ตัวเลยที่น่ากินก็ว่าทำกันแบบสดๆและที่สำคัญนะคะตลาดแห่งนี้จอยบอกเลยว่าปลาสดมากๆทุกคนเออขึ้นจากคลองจากเลปุ๊บก็มาอยู่ที่ตลาดแห่งนี้เลยและที่สำคัญนะคะปลาที่เราตามหาวันนี้นั่นก็คือปลาหัวโมงกับทุกคนเออมารอลุ้นกันนะคะว่าหน้าตาเป็นพันปลื้อค่ะตลาดแห่งนี้นะคะเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงประมาณ10 โมงหรือ 11 โมงค่ะจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้และบอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะเธอเลยที่ของกินคือบอกเลยว่าจุกจุกตัวตัวเมเมได้เร่งออกและที่สำคัญไข่ทั้งเพที่มีในตลาดนะคะจะเป็นของในชุมชนในหมู่บ้านคลองลำปำค่ะเพื่อนๆค่ะชาวบ้านก็จะห้าในหมู่บ้านนี่แหละค่ะบ้านใครมีอะไรเราก็นำมาวางบริเวณคอสะพานนี่แหละค่ะและที่สำคัญนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเออหน้าตาของปลาหัวโมงแล้วยิ่งช่วงนี้นะบอกเลยว่าไข่จุกจุกสำหรับคนในที่ชื่นชอบไข่ปลานะคะมากันให้ได้ค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะมาที่นี่แล้วเถอะเดี๋ยวฉันนี่พาไปเหล็กกุ้งค่ะกุ้งตัวตัวเมเมเท้าเท้าแค้น เพื่อนๆมาตลาดริมคลองลำปำนะคะจำหน้าแม่ค้าคนนี้ไว้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะปลาของแกจอยการันตีว่าสดมากๆและก็ไข่ตุกตัวค่ะเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อเลือกห้ากันได้ค่ะเจ้านี้และจำหน้าไว้เลยค่ะแม่ค้าแล้วนี่ค่ะทุกคนค่ะตามที่จอยบอกไว้เลยค่ะว่ากุ้งตัวตัวเท่าแค่นะคะกุ้งที่ห้าได้ในทะเลสาบค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วทีนี้นำมาบริเวณคอสะพานแห่งนี้ให้ทุกคนได้เลือกกันเลยทุกคนเอออยากได้ตัวเท่าไหนคือเอาไปเลยค่ะแล้วสำหรับคนที่ว่าได้ปลาแล้วนะคะอยากได้มะนาวไปใส่ในแกงส้มนะคะมีครบค่ะที่ตลาดแห่งนี้คือมาถึงนะอยากกินปลาเอาไปแกงส้มห้ามะนาวห้าเครื่องแกงแล้วไปถึงแกงได้เลยค่ะเพราะว่าปลาก็ทำสำเร็จรูปพร้อมแกง ตัวตลาดนะคะ จะมีสองโซนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ บริเวณโซนคอสะพานด้านหน้า แล้วก็ในซอยค่ะ สำหรับในซอยนะคะ จะมีการตักบาตรทางน้ำค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มาหัวเช้าๆ อยากจะร่วมตักบาตรทางน้ำก็เชิญได้ค่ะทุกคนค่ะ จะมีเรือนะคะ จะมีพระอยู่บริเวณคอสะพานนะคะ ให้เราเดินไปแค่นิดเดียวค่ะทุกคน เราก็จะเจอกับพระแล้วเราก็สามารถจัดเป็นชุดตักบาตรไปได้เลยค่ะ สำหรับโซนที่ว่าตักบาตรทางน้ำนะคะ จะอยู่ใกล้ๆ กับร้านขนมจีนค่ะ เพื่อนๆ สามารถไปกินขนมจีนแล้วนั่งชมบรรยากาศริมคลองลำปำกันได้ค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบการเดินตลาดนะคะ มากันได้ค่ะ ที่ตลาดริมคลองลำปำค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงหรือว่า 11 โมงค่ะทุกคนคะ รับประกันมาตลาดแห่งนี้ไม่ผิดหวัง เธอจะได้ปลาไปแกงส้มและที่สำคัญไข่ได้แรงอกค่ะทุกคนคะ กุ้งจากแม่น้ำสดๆ แล้วรับประกันว่าทุกคน เธอไม่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ สำหรับคนที่อยากมาค้างคืนนะคะ ยังมีบังกะโล โฮมสเตย์ บ้านพักต่างๆ นานาค่ะ ให้เราเลือกหากันได้ตามใจชอบค่ะ